สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพาวจะพาทุกคนมาชมนิทรรศการหอศิลป์นะคะ ที่ชื่อว่าวิจิตราภรณ์และประณีตศิลป์แห่งโขน วันนี้นะคะเขามีการจัดนิทรรศการค่ะ เป็นภาพลายไทยสวยมากเลยนะคะทุกคน มีทั้งหัวโขน มีทั้งภาพร่าง ภาพที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ เป็นภาพที่พาวชอบมากค่ะ เพราะว่าเป็นการร่างภาพแล้วก็นำมาเขียนให้เส้นชัดขึ้นนะ เป็นแค่ภาพร่างนะ ไม่ใช่ภาพ finish look ก็เป็นภาพที่ดูและสวยนะ เดี๋ยวพาวจะพาทุกคนมาชมงานกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรูปปั้นนะ เป็นหนึ่งในตอนของรามเกียรติ์นะคะ ที่ชื่อว่าหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตอนที่พระรามต้องการที่จะข้ามฝั่งไปที่กรุงลงกานะคะ ส่วนนี่นะคะ ก็คือหุ่นกระบอกค่ะ หุ่นกระบอกเนี่ยก็คล้ายๆกับแบบ เอ่อ เรียกว่าเป็นการย่อขนาดของตัวละครนะคะ เอามาทำเป็นหุ่นนะ เออ และนี่นะคะคือเขาเรียกว่ารัดเกล้านะคะ เพราะไม่แน่ใจว่ารัดเกล้ากับชฎานี่แตกต่างกันยังไงเนาะ แต่ว่าเขาบอกว่ามันแยกกัน และที่นิทรรศการนี้นะคะ มีการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อที่จะดูเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวพาจะสแกนให้ดูนะคะ นี่เลย ข้อมูลก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ
อ่านดูดิ
ลับแลทศกัณฐ์ลงสวนนะคะ อันนี้ก็เป็นฉากลับแลนะคะ ก็เป็นภาพเขียนจิตรกรรมด้านหน้าเรื่องรามเกียรติ์ตอนทศกัณฐ์ลงสวนค่ะ เป็นภาพที่สวยแล้วก็ใหญ่มากเลยนะเนี่ย และนี่นะคะก็คือเป็นหัวโขนหนุมานหน้ามุกค่ะ เป็นหนึ่งในหัวโขนที่พาวชอบมากเลยนะ เพราะว่ามันจะมีความเงางามอยู่เนาะ แล้วก็น่าสนใจค่ะ น่าดึงดูดมาก และนี่นะคะก็ยังมีรัดเกล้าค่ะ เป็นรัดเกล้าที่ละเอียดมากเลยนะคะ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาทำงานละเอียดมาก และนี่นะคะคือชฎาค่ะ งานตรงนี้นะคะก็คือหัวโขนทศกัณฐ์เขี้ยวแก้วนะ ก็ถ้าเกิดทุกคนสังเกตดีๆ จะเห็นว่าตรงเขี้ยวของทศกัณฐ์เนี่ยจะเป็นแก้ว เป็นเขี้ยวที่ <laughs> โดดเด่นดีค่ะ ส่วนนี้นะคะก็คือเครื่องประดับโขนโบราณค่ะ อืม มีหลายอย่างมากเลยฮะเนี่ย แต่ละอย่างเนี่ย แต่ละอันนี้เก่าทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ใช่ของที่แบบทำจำลองขึ้นมานะคะทุกคน อันนี้นะคะพราวชอบมากค่ะ เพราะว่ามันจะมีความประดับเป็นมุกเนาะ มีผิวที่ดูมันเงางามดีนะคะ ดูน่าดึงดูดค่ะ พราวชอบหัวโขนอันนี้มากเลยค่ะ เป็นหัวโขนที่โดดเด่นนะ และยังมีหัวโขนอีกมากมายนะคะ พราวจะพาทุกคนไปชมกันนะคะ อันนี้นะคะเขาบอกว่ามันคือผ้านะ เป็นผ้าที่แบบมีอายุนะคะ ดูสังเกตได้จากสีแล้วก็เนื้อของผ้าเลยนะ อืม อันนี้ก็คือเขาเก็บไว้นะคะ มีผู้ครอบครองเลยด้วยนะคะ เป็นสมบัติส่วนบุคคล และนี่นะคะก็คือหัวโขนค่ะ อันนี้จะจัดรวมกันเป็นกลุ่มเลยนะคะ มีหลายรูปแบบมากค่ะ มีหลาย ตัวละครเนาะ ทั้งหมดนี้นะคะมาจากเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ ถ้าเกิดพราวดูไม่ผิดนะคะ รามเกียรติ์เนี่ยเป็น บอกได้เลยว่าพราวเคยอ่านจนจบแล้วนะ และนี่นะคะก็คือเป็นหัวโขนยักษ์ค่ะ ยักษ์เนี่ยนะคะเป็นตัวละครสำคัญในเรื่องรามเกียรติ์นะคะ เพราะว่าในรามเกียรติ์เนี่ยเราจะแบ่งเป็นตัวละครหลักนะคะ จะมีตัวพระตัวนาง แล้วก็จะมีพวกลิง แล้วก็มียักษ์ค่ะ พาจะพามาดูตรงนี้กันนะคะ ตรงนี้ก็มีโซนการจัดเป็นเซตอีกนะ ส่วนใหญ่ตรงนี้นะคะก็คือเป็นลิงทั้งหมดเลยนะ ก็จะมีทั้งหนุมานแล้วก็มัจฉานุนะคะ ใครที่ต้องการศึกษาเรื่องตัวละครพวกนี้อย่างละเอียดต้องไปอ่านรามเกียรติ์ค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็คือพระพิฆเนศนะ เป็นหน้าทองคำซะด้วย และนิทรรศการนี้นะคะยังมีอีกห้องนึงด้วยค่ะ นี่เลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือเป็นภาพวาดเนาะ ก็เหมือนเดิมค่ะมาจาก ส่วนใหญ่นะคะมาจากเรื่องรามเกียรติ์ ทั้งหมดเลยค่ะ เราชอบภาพวาดนี้มากนะคะ เพราะว่าดูไกลๆแล้วมันดูมีมิติดีค่ะ แล้วก็สีมันก็ สวยด้วยนะ คนวาดนี่คือเก่งมากจริงๆค่ะ ดึงดูดมาก น่าดึงดูดมากภาพนี้นะ
เล็กมาก
ใช่ค่ะ เป็นงานละเอียดมาก ส่วนนี้นะคะก็คือเครื่องแต่งกายโขนละครค่ะ นี่เลยเป็นเครื่องแต่งกายที่อลังการมากค่ะ มีทั้งประดับอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่เลยนะ โซนนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายค่ะ นี่นะคะก็คือโขน เป็นโขนละครนะคะทุกคน ส่วนสองตัวนี้นะคะก็คือเป็นเครื่องโขนพระค่ะ โขนพระเนี่ยก็คือเป็นตัวละครชายนะคะ นี่เลย มีภาพจำลองการใส่ให้ดูด้วยนะคะ นี่ ฝั่งนู้นก็มีนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชุดเครื่องแต่งกายนะ ถ้าเกิดดูจากหัวโขนตรงนี้นะคะ ก็อาจจะแปลได้ว่าเขาอาจจะแต่งเป็นยักษ์นะ นี่เลย เขาเก็บรายละเอียดดีมากค่ะ ภาพสวยมาก นี่ก็เป็นเครื่องโขนเหมือนกันนะคะ นี่เลย อันนี้นะคะก็จะเป็นชุดโขนค่ะ ฝั่งนี้นะคะ เป็นฝั่งที่พราวให้ความสนใจมากค่ะ เริ่มจากตัวนี้เลย อันนี้นะคะคือหุ่นกระบอกค่ะ นี่ ห้องเมื่อกี้นะคะ พราวก็เห็นหุ่นกระบอกเหมือนกันค่ะ เป็นสองตัวเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็มีนะ ฝั่งนี้นะคะก็คือเครื่องแต่งกายค่ะ พราวมาสะดุดใจกับอันนี้มากเลยค่ะ เป็นเครื่องแต่งกายที่เล็กมากเลยนะคะ พราวไม่แน่ใจว่าเขาทำมาเพื่อเด็กจริงๆเลยหรือเปล่า เพราะเด็กใส่ได้แน่นอนค่ะอันนี้ พราวไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะคะ ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเวลาเขาเล่นโขนเนี่ยเขามีเด็กมาแสดงด้วย พราวไม่เคยเห็นจริงๆค่ะ ส่วนนี้นะคะก็คือค่ะ เป็นคล้ายๆกับประติมากรรมเมื่อกี้นะคะ นี่เลย เป็นลิงนะคะ ตอนแรกที่พราวเห็นพราวก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยเขาทำได้ไง เก็บรายละเอียดดีมากเลย ส่วนฝั่งนี้ นี่นะคะก็คือภาพวาดทศกัณฐ์กับนางมณโฑค่ะ นี่เลย ลงสีคล้ายๆกับภาพวาดเมื่อกี้เลยนะคะ
ลองดูนะ
นี่เลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่พราวนะคะ ยังไม่ได้มาดูเลยเหมือนกันค่ะ เป็นครั้งแรกเลยที่เดินเข้ามาเนาะก็ส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครรามเกียรติ์ตัวหลักเลยนะคะนี่มีพระรามมีพระลักษมณ์นะคะ อันนี้นะคะ พราวเนี่ยตกใจมากเลยค่ะ เพราะว่า มันมีความโดดเด่นสูงมากเลยเนาะ แล้วก็ ทุกคนดูสิคะ เป็นสีทอง พราวเป็นคนชอบสีอะไรที่มันหรูหรามากเลยค่ะ เพราะมันจะดูโดดเด่นนะ แล้วดูสิคะ เขาเก็บรายละเอียดเยอะมากเลย ทั้งการวาดอะไรพวกนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพราวจะพาไปดูภาพวาดตรงบริเวณนี้กันบ้างนะคะ นี่นะคะ มีทั้งภาพวาดของหนุมานนะคะ ตรงนี้ก็เป็น คล้ายๆ ภาพเมื่อกี้เลยนะคะ จะเป็นภาพวาดที่แบบสีทองนะ ทองคำเลยนะ โอเคค่ะ ฝั่งนี้ก็มีนะคะ แต่อันนี้เนี่ยคือมัจฉานุนะคะ มัจฉานุเนี่ยก็คือเรียกง่ายๆคือลูกของหนุมานนั่นเองค่ะ ภาพนี้พราวไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นใครกับใครบ้างแต่ เอ่อ คนนี้นะคะ พราวคิดว่าน่าจะเป็นพระนารายณ์นะคะ
ใช่
หึ อ๋อ
เป็นอะไรผมครุฑ
อ๋อ โอเคค่ะ ฝั่งนี้ก็คือทศกัณฐ์ค่ะ อันนี้มองได้ง่ายเลยนะคะ จากชฎาที่อยู่บนหัวเลย เป็นงานที่ตะลึงจริงๆค่ะ คนสมัยก่อนนี่ก็คือเขาเก่งกันมากเลยนะคะ กว่าจะมาวาดภาพอะไรแบบนี้ได้เนี่ยต้องฝึกกันมามากแค่ไหน
นู้น
ฮะ
ไม่รู้ บรรยายเลย
ฝั่งนี้นะคะดูเหมือนว่าเขาจะมาอธิบายเกี่ยวกับกระจกแก้วค่ะ กระจกเลยนะคะที่ใช้ไว้ ทำงานอะไรพวกนี้เนาะ ก็มีการอธิบายไว้อยู่ค่ะ นี่เลยนะคะ สมัยก่อนนะคะเขาก็คิดอะไรพวกนี้ขึ้นมาแล้วก็ทดลองทำนะคะ ไม่เหมือนสมัยนี้ที่มีสีแบบสำเร็จรูปแล้วนะคะ ส่วนใหญ่คนเขาไม่ค่อยมาผสมสีใช้เองกันค่ะ
ใช่ครับ
และนิทรรศการในวันนี้นะคะก็มีประมาณสามห้องค่ะ ทั้งหมดนะคะทุกคนต้องมาชมด้วยตาตัวเองค่ะ เพราะว่าแต่ละภาพแต่ละอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ Amazing มากเลยนะคะ เป็นงานที่ละเอียดแล้วก็น่าทึ่งสุดๆเลยค่ะ ตอนแรกนะคะพาวก็คิดว่ามันคงจะเป็นแค่ภาพลายไทยแบบปกตินะคะ แต่พอได้มาดูกับตาตัวเองจริงๆนะ ก็รู้เลยนะคะว่ามันต่างจากที่เราคิดจริงๆ
พูดบรรยาย
ในห้องนี้ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นหัวโขน เนาะ ว่าดูจากทั้งหมดนี้ได้เลยค่ะ และที่พราวยังไม่ได้พูดถึงนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะ นี่นะคะก็คือเครื่องประดับโขนค่ะ ดูสิคะทุกคนแต่ละอย่างเนี่ยเขาต้องเก็บรายละเอียดมากแค่ไหนเนาะ เป็นเครื่องประดับที่สวยค่ะ สวยมากๆเลยด้วย ฝั่งนี้นะคะก็คือเป็นผ้าผ้าที่เขาแบบน่าจะทำชุดอะไรอย่างเงี้ย เป็น ดูสิคะทุกคนนี่คือเขาปักกันนะ พราวไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะไปนั่งปักกันยังไงนะ ฝั่งนี้นะคะก็คือเครื่องแต่งกายเลยนะ เป็นแบบที่มาจาก เมื่อก่อนเลย นี่นะ มีให้สแกน คิว อาร์ Code อ่านอีกเช่นเคยค่ะ
ลองสแกนนี้เป็นยังไง ก็จะตัดการสแกน จะได้รู้ว่าเทคโนโลยีมันทันสมัยแล้ว
นี่นะ
สแกนนะ อ่ามันโชว์หน้าจอด้วย ขึ้นไปแล้วนะบรรยาย
นี่นะคะ พอเราสแกนเสร็จมันจะมาที่ Google Drive นะ นี่เลย ก็จะเป็นบทความเขียนไว้นะคะ อ่านง่ายค่ะ ขอแค่เรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวเราก็จะรู้ได้เลย อันนี้นะคะคือตำรารำค่ะ แต่เป็นแบบจำลองเนาะ ไม่ใช่ของจริง อันนี้ไม่ใช่หัวโขนหมานะคะ มันคือหัวโขนหมีค่ะ หมี อันนี้นะคะก็จะเป็นหัวโขนที่เกี่ยวกับสัตว์นะ มีม้าด้วย โอเคนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพราวก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดทุกคนได้มีโอกาสก็อยากจะให้ทุกคนมาดูนิทรรศการหอศิลป์ครั้งนี้มากค่ะ มีจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมปีนี้นะคะ สำหรับวันนี้พราวต้องไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พราวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ